สวัสดีครับ Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดไฟฉายด้วยการเขย่านะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Check Flashlight Camera แล้วก็ค้นหาครับ นี่ครับจะเข้ามาตัวแอปเลยนี่ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ส่วนคำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน อนุญาต พอมาถึงหน้านี้ก็ในส่วนของ Check Flashlight ตอนนี้มัน off อยู่ เราก็เปิดเลยครับ เลื่อนเปิดเลยปึ๊บ หลังจากนั้นก็ กดปุ่ม Home ออกไปนะครับ กดปุ่ม Home ออกไป แล้วเรามาทดสอบวิธีการใช้งานครับ วิธีการเขย่าในการเปิดก็ง่ายๆนะครับนะฮะคุณผู้ชม เปิด ปิด แค่นี้ครับ <laughs> ง่ายๆคุณผู้ชมนะครับ วิธีเปิดและปิดโดยการเขย่า เปิด ปิด ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทีมงานของ Tip and Trick for you ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ